สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็มาบ้านทำเต่าก็เห็นควายเพิ่นปล่อยออกจากคอก กำลังกินหญ้าแล้วค่ะ ยัง 20 ตัวว่าติ
22
22 แต่ก่อนเด้
26
26 ขายไปสี่ตัวพุ้นเด้อหั่นเนาะ ขายสี่ตัวเลยเนาะ ขายไปสี่ตัวแล้วว่าซั่น เอาคือสูงแท้ตัวนี้
มันอยู่ตรงทาง
ฮะ เทิงทางบ่ หรือว่ามันหุ่นดี ฮะ หรือว่ามันหุ่นดี หุ่นได้ทรงหั่นนะ ควายแบบโครงสร้างขายาวนะแม่นบ่
เออ
ของเจ้าค่ะ โครงขายาวๆนะ อันนี้ตัวน้อยบ่ กำลังขึ้นมาแต่
ตัวเตี้ย เออ ตัวน้อยๆ ใครอยู่แบบนี้
ตัวน้อยๆนะบ่ มันสิยาวแม่นบ่ มันสิขายาว ยังอยู่ 20 ตัวว่าซั่น เดี๋ยวนี้ 8 โมงแล้วเนาะ เพิ่นฮอดท่งกะ
เกือบ 9 แล้วยังอยู่
เกือบ 9 พุ้นเลยติ
เออ ยังอยู่ 8
เพื่อฮอด 8 เพื่อฮอด 9 โมงกะพุ้นเลยเนาะ
พุ้นแล้ว 9 โมง 11
9 โมง ฮอดพุ้นเลยเนาะ ฮอดดง ฮอดท่งพุ้นเลยเนาะ บ่เคยไปพุ้นเลยติ ฮอดพุ้นเลย 9 โมง 10 โมง 20 ตัว 22 ตัว ไปแล้วสี่ตัว ควาย 26 ตัวเนาะ เด้ โอ้ ย่างวัยรุ่นพุ้นนี่ มีแต่วัยรุ่นเลย วัยรุ่น วัยรุ่น รุ่น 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 เพิ่นจ่งไว้แต่ตัวรุ่นๆเนาะ ตัวใหญ่ๆเพิ่นละขายละ นี่ กินหญ้าไปข้างทาง เพื่อฮอดหม่องท่งกับพุ้นเลย 9 10 โมงพุ้นแล้วซั่น 9 โมง 10 โมงพุ้นแล้ว คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า เห็นอะไรก็ถ่าย เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมค่ะ บรรยากาศนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า